สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่าวันนี้ก็เอาสูตร นกกรงหัวจุกนะ นกร้องนกลิกมาให้เพื่อนๆได้ไปลองทำลองใช้กันนะครับผม และก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับผมสูตรที่จะสูตรที่จะให้เอาไปใช้นะครับผม มันไม่ได้เข้ากับนกทุกตัวไปนะครับผมเราจะต้องทดลองจนกว่าจะเจอสูตรที่เข้ากับนกของเรานะครับผม แล้วก็อ่าให้เพื่อนๆปรับใช้ปรับแต่ง เอาไว้เข้านะครับผมกับอ่านกตัวของเรานะว่ามันชอบแบบไหนหรือว่ามันชอบ อย่างไรนะลองนำไปใช้กันดูนะครับผม สูตรนี้นะครับผม เราก็จะหานกร้ายสักตัวนะครับผมมาไว้ให้กด นกร้ายที่ว่าคือเป็นนกแห่นะครับผม อ่า ให้มันได้ใจเยอะๆนะครับผมให้มันเอามันมากดนกร้ายนะครับผมแต่เพื่อนๆต้องจำไว้เสมอนะนกที่จะกดคือนกจะต้องอยู่สูงกว่านะครับผม นกเราไว้สูงกว่าแต่ไว้ห่างใช่ไหมครับผม ตัวบนให้ตัวบนนกนกเก่งของเรานกเก่งนะให้มันกดตัวด้านล่างนะครับผม อ่าเพราะว่าได้ได้กดแล้วใช่ไหมได้กดวันละครั้งพอนะครับผม แต่ให้มากดบ่อยๆเลยนะครับผม ให้มันได้ใจให้มันเอิดเอิดบ้าไปเลยนะครับผมให้มันเอิดเลยนะ อ่าตอนแรกเราเอาไม้มันกดกดแล้วนะครับผม พอกดแล้วนะการกินเราก็ให้กินสมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์สมบูรณ์ที่ว่าคือเพื่อนๆเน้นแต่กล้วยกับแก้วมังกรพอนะครับผม แล้วก็ตำลึงทั้งสามอย่างนี้อย่างอื่นไม่ต้องนะครับผม อ่าพอเพื่อนๆให้กินสมบูรณ์ หัดกดนกให้มันกดนกที่เราไปหาผมย้ำแล้วนะครับผมต้องเป็นนกที่แห่ดิ้นเยอะๆยิ่งดีนะครับผม ให้มันกดเลยนะครับผม กดเราทำแบบนี้ทุกวันนะสัก สามสี่วันเราทำทุกวันเลยให้มันกดกดกดนะครับผม พอมันได้กดเราเห็นอาการที่ว่ามันกด อ่าแล้วมันดีใจนะครับผม เราหาตั๊กแตนนะครับผมแล้วก็เราใส่ในแก้วน้ำให้มันกินนะ เดินหาตั๊กแตนเลย แล้วมาใส่แก้วน้ำให้มันกินแล้ววันต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับผม ก็คือเอานก ไอของเราเนี่ยมาเฟน กดให้มันกดตัวด้านล่างอีกนะครับผม อ่าพอมันกดตัวด้านล่างทีนี้มันได้ใจนะครับผมแล้วเราทำสูตรเดิมเลยนะครับผมก็คือเราหาหาตั๊กแตนอีกเราเขวนด้านหน้าบ้านสักนิดนะ แล้วเดินหาตั๊กแตนอีกแล้วเอามาใส่ให้มันกินอีกนะครับผม ทีนี้มันจะจำนะว่ามันคูแล้วมันจะได้กินตั๊กแตนนะครับผม อ่าทีนี้ย้ำนะแต่ว่านกเพื่อนๆก็ต้องเก่งนะ ไม่ใช่เพื่อนๆเอานก ยังไงอะนกไม่สู้นกไม่ร้องมันก็ไม่ร้องนะครับผม อ่าย้ำนะเพื่อนๆก็ต้องมีนกเก่งอยู่แล้วนะ นกมันก็ต้องเก่งสักระยะนะ ไม่ใช่ว่าเอานกกากแล้วเรามาทำให้เก่งมันต้องใช้เวลานะครับผม อ่าตรงนี้ก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยสำหรับบางคนเออมีนกตัวนี้เนี่ยนกตัวนี้มันจะต้องเก่งไม่นะครับผม นกถามว่าเก่งไหมมันเก่งเกือบทุกตัวนะครับผมแต่มันต้องรอเวลาที่มันจะเก่ง มันลงช้าแล้วเอามาเร่งสุดมันได้แค่ไหนมันต้องยอมรับศักยภาพของมันด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนคนเรานะครับผมเอามาแข่งวิ่งกันทุกคนไม่ได้ วิ่งเร็วทุกคนนะครับผม แต่คนวิ่งช้าบางทีก็ร้องเพลงเก่งกว่าคนวิ่งเร็ว เราก็เปรียบเทียบแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่าจุดนี้ก็มาฟังได้เลยนะพอวันที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือแขวนให้กด แล้วก็ทำเดินหาตั๊กแตนแต่ต้องหาหาให้ได้ด้วยนะ แล้วก็มาใส่ในกรงนะครับผมมันขู่ มันขู่ตัวด้านล่างแล้วก็มันเห็นเราหาตั๊กแตนให้มันกิน ทีนี้มันจะเข้าใจเป็นวัฏจักรเลยนะครับผมว่าถ้า ถ้าเราขู่อ่ะเออ มันดุ แล้ว มันจะได้กินมันจะจำเป็นนิสัยนะครับผม แล้วก็แวะมาเรื่องอาหารหน่อยนะครับผม <coughs> อาหารนี่ถ้าเป็นคนมาฟังใหม่จะไม่รู้นะที่ผมบอกประจำเลยก็คือ พวกอาหารทำเองนะครับผมเราทำเองเราทำเองเราทำ ผสมไว้ให้นกกินเองเลย อ่าปะอาอาหารที่เราวิตามินสูงใช่ไหม ใส่ไข่แดง ไข่แดงสดๆเลยไม่เอาไข่ขาวนะครับผมไข่ไก่นี่แหละแล้วก็คนคนเลยคนกับอาอาหารของเรานะ แล้วก็ใส่พริกป่น นะครับผม ใส่พริกป่น พริกป่นสักช้อนเล็กๆนะครับผม เราเราให้กินก่อนไปแข่งนะครับผมมันจะร้อนๆนิดๆนะครับผม อ่าหรือว่าใส่ เอ็ม ร้อยห้าสิบสักฝาหนึ่งก็ได้นะครับผม แล้วเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วเพื่อนๆต้องทำอย่าให้เมล็ดติดกันนะครับผม ถ้าเมล็ดติด นกจะกินยากนะครับผม เพื่อนๆเอาสูตรนี้นะให้นกกิน ก่อนแข่ง มันจะร้อนมันจะร้อนพริกป่นครับผมนกร้อนพริกป่นยิ่งนกเพื่อนๆดุอยู่แล้ว มันจะเร่งศักยภาพให้ลงในภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับผม ยิ่งนกเพื่อนๆทนแดดอยู่แล้วนะขนดีใช่ไหม ขนดีเพราะว่ามันได้ มันได้พริกป่น กับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ทีนี้ ยาชูกำลังเห็นไหมคนกินหัวใจยังเต้นเลยครับผม อ่ามันจะรีดศักยภาพมาให้ลงภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับผม แล้วก็เป็นสารธรรมชาติด้วยนะครับผมเราไม่ได้ใช้สารกระตุ้นไม่ได้ใช้สารอะไรนะนี่คือวิธี ธรรมชาติธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราใช้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ เราใช้พริกป่นอาหารที่ผสมเองนะครับผม ถ้าใครจำไม่ได้ว่าผสมอะไรบ้างผมเคยผสมไหมนะครับผม คลิปก่อนหน้าให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะครับผม อ่าย้อนกลับไปฟังได้นะครับผมเพราะว่า เราเข้าเข้านกใช่ไหมเราเข้าไปเชียร์นก ความคุ้นชินก็คืออ่า ความคุ้นชินก็มีผลมากนะครับผมสำหรับการเข้านกนะ พยายามใส่เสื้อตัวเดิมๆสีเดิมๆ การเข้าออกนกให้มันจำได้นะครับผม อ่าแล้วก็บวกกับอาหารพวกนี้เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะ หรือว่าปรับปรุงให้เป็นสูตรของตัวเองนะครับผม อ่าแล้วก็ น้ำนะหาหาพวกวิตามินนะครับผมวิตามิน ในเอฟส้มเอฟอะไรก็มีขายเยอะนะครับผม หาให้นกมันกินมันได้ชุ่มคอนะครับผม ระหว่างการแข่งจากปกติมันร้องแป๊บเดียวมันเหนื่อยมันอาจจะร้องยาวนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมทุกสูตรกรงบินต้องบินนะครับผมเพราะมันจะได้ อ่าหัวปีกมันจะได้ข้อขานะครับผมนกแข็งแรงปอดใหญ่จะร้องไปถึงยกชิงนะครับผม อ่า มาเพื่อนๆได้ อาหารทำตามอาหารที่ผมบอกเลยนะถ้าว่าไม่รู้ก็ย้อนกลับไปดูคลิป เราเอาอาหารนี้ให้กินก่อนแข่งสัก อ่าสิบห้านาทียี่สิบนาทีเราให้กินนะครับผม อ่าแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆใส่ตำลึงใส่อะไรไปก็ ยกชิงยกอะไรก็ปลดด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะโดนเหมือนของผมนะครับผม ครั้งแรกในชีวิตหิ้วไปแข่งนะครับผมเข้าชิงแต่นกไปกินตำลึงจนไม่ได้ตังค์นะครับผมเดี๋ยวจะเหมือนผมนะ อ่าแต่ว่าเหมือนเดิมที่บอกก็คือกลุ่มนี้เราสร้างมาแลกเปลี่ยนความรู้อยู่แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆอ่าให้อาให้วิตามินในน้ำให้อาหารแล้วก็ทำแบบที่ผมบอกเลยนะ ก็คือให้กดนกแล้วใช่ไหมเราเสร็จแล้ววันไปแข่งเรา ทำท่านะครับผมทำท่าหาตั๊กแตนก็ได้นะ เท่านี้สูตรนี้มันก็ร้องเลยนะครับผมร้อง ย้ำนะหานกที่ดีนกที่เก่ง เดินสายได้เลยนะยุคสมัยนี้มีตังค์ได้นะถ้าเรามีนกดีนะครับผม อ่าสำหรับสูตรวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับหมดเพียงแค่นี้นะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ